สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp channel. <laughs> มื้อนี้ก็พบกับอากิ้น้อยอีกเช่นเคยเนาะ คำวันบ่มาเด้อมื้อนี้นี่ คำวันลาวบ่สบายเนาะ แล้วกะมื้อนี้พวกเฮาก็อยู่ภูอยู่ป่าคือเก่าเนาะ อยู่ในสวนหน่อขมเด้อ เบิ่งเลย เบิ่ง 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 นี่เป็นแต่สวนหน่อขมเนาะ มื้อนี้พวกเฮาก็มาซอกหน่อคือเก่าเด้อ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ แต่ว่ามื้อวานเอื้อยแม่ของตากล้องเนาะ มาซอกอยู่แถวนี้นี่ได้เต็มถุงเลยเนาะ แล้วเฮาก็เลยมาซอก อีแม่ว่าสิซอกไปขายสิ แต่ว่าสิได้บ่ได้บ่ฮู้เทื่อเนาะ ก็ติดตามนำกันไปยาวๆ เลยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิเริ่มซอกหน่อกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ซอกไปเลย นี่เขาเจ้าขุดมาอยู่มายาไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เขาขุดหมดแล้ว ซอกเบิ่งมีบ่มีบ่ฮู้ ตากล้องมาเบิ่งนี่ สิมีฮู้บ่มีฮู้ เดี๋ยวนี้นี่คือกับบ่มีเนาะทุกคนเนาะ เขาขุดหมดละ ไปเบิ่งทางนี้ ตามมา ตามมา นี่ บ่ฮู้ว่าสิมา สิมีบ่เนาะ มื้อนี้เฮามากันสี่คนเด้อทุกคน มีอาม่า มีแม่ของตากล้อง แล้วก็มีตากล้อง แล้วก็มีข้อยเนาะ โอ้ ทุกคนเห็นหน่อแล้วนี่ อาลู คืออันนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้าขุดไว้เนาะ แต่เขาบ่เห็นน่ะ มื้อวานเอื้อยเขามาขุดแต่บ่เห็นเนาะ ตัวนี้ ออกแล้วได้ทุกคน กำลังสิพ้นหน้าดินมาแล้วเนาะ ยังน้อยหนึ่ง ยังบ่พ้นหน้าดินน้อยหนึ่ง แล้วก็บ่เห็นเนาะ นี่ อุ้ย ดีใจ ดีใจ อาลู นี่เนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิตัดเลยเด้อ เอ้ย นี่ อาลู หน่อใหญ่เด้อทุกคน โอ้ย นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะซอกไปเรื่อยๆ เลย มาทางนี้ตากล้อง นี่ มาขึ้นทางนี้ บ่เห็นเนาะทุกคน นี่ทุกคน นี่ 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 เห็นอีกแล้วเนาะ มันออกพ้นหน้าดินละเด้อตัวนี้นี่ เขียวๆ แล้วเนาะ มีใบของมันออกมาแล้วเนาะ แต่มันบ่ใหญ่เด้ออันนี้นะ น้อยเนาะ บ่เป็นหยัง อันนี้นี่แซ่บ ขม เอ้ย เด้อ นี่น้อยเนาะทุกคนเนาะ ไปซอกอีก ซอกไปเรื่อยๆ เลย ต้องได้เต็มถุงได้มื้อนี้นี่ คิดว่าสิให้ได้เต็มถุงเลยเนาะทุกคนเนาะ มาไกลเติบ บ่เห็นเด้อ บ่เห็น เดี๋ยวใส่ถุงกันเด้อ โอ้ นี่ทุกคน เห็นอีกแล้ว นี่ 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 ตากล้อง โอ้ หน่องามเนาะ ตัวนี้นี่หน่องาม โอ้ นี่ บัดนี้ก็มีอีกอันนึง แต่ว่าตัวนี้เฮาบ่เห็นแล้วก็ตัดตัวนั้นถิ่มไปแล้วเนาะ บ่เป็นหยังเด้อ ยังกินได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวสิขุดไปเรื่อยๆ เลยเนาะทุกคนเนาะ บ่ค่อยใหญ่เด้อตัวนี้นะ บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่ เทื่อแล้วก็ไปซอกเทื่อนึงแล้วเด้อทุกคน ตอนนั้นนี่ก็ได้หลายหน่อยนึง ไปถ่ายซ่องอาคาน้อยเนาะ เทื่อนี้นี่ อยู่นี่นี่มันบ่แม่นบ่อนเก่าเด้อ เดี๋ยวนี้บ่อนใหม่เนาะ เฮามาซอกบ่อนใหม่ เอื้อยเรามาซอกได้หลาย แล้วก็มาซอกบ่อนนี้ เออ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ทุกคน นี่ ใส่เข้าไปเลย นี่ ขุดตัวนี้อีก อู้ เดี๋ยวนี้เนาะ ออกหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในดินมันจะออกหลายแล้วเดี๋ยวนี้นะ ฝนก็ตกไปสองสามรอบ อู้ อ่ะ อู้ อู้ ถึกเนาะ อะลูลู เออ โอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแม่ตากล้องกันเนาะ ว่าได้ส่ำใดแล้ว ได้อะ <laughs> บ่เห็น แม่ตากล้องบ่เห็นเนาะทุกคน ถ่ายมา บ่เห็น บ่เห็น ไปเบิ่งอาม่า ไปเบิ่งอาม่า อาม่าสิได้บ่
มาเห็นน่ะ
บ่เห็นน่ะ อาม่าก็บ่เห็นเด้อ แต่ว่าเฮานี่เห็นไปหลายอันแล้วเนาะ นี่ มาซอกเบิ่ง ที่มีบ่มีบ่ฮู้ นี่ อันนี้ตู้มันยัง ขี้กระเดือน ไปซอกเบิ่งเนาะ มีบ่มีบ่ฮู้เด้อ ที่มีหลายอยู่ให้อยู่นี่ นี่ทุกคน อาม่าเห็นแล้วเนาะนี่ ตัวนี้อาม่าเห็นเด้อนี่ อาลู อาม่าขุดมา มา ขุด นี่ อาม่านี่ซอกหน่อเก่งเนาะทุกคน <laughs> ถ้าแล้วก็ซอกได้หลาย นี่ อาม่าขุดเด้อ โอ้ ขุดไปเลย นี่ ใส่ถุงไปเลย
มาโมจิมเนี่ยนะปะตุเจจิมาเล
<laughs> อาม่าว่าบ่เห็นเนาะนี่
ย
แล้วก็ตัดอันนั้นถิ่มไปแล้ว ไปเบิ่งแม่ตากล้องกันทุกคน นี่ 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 แม่ตากล้องเห็นเนาะตัวนี้เนาะ นี่ บ่เห็นเราก็ตัดถิ่มหมดแล้วนี่ทุกคน แล้วก็มีเห็นอยู่นี่อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ นี่เลยเนาะ น้อยเนาะ บรรยากาศในสวนหน่อขมของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน มีเสียงนกเสียงกาเนาะ เย็นเด้อ บัดนี้จะเย็นเนาะ นี่ บรรยากาศในสวนหน่อขมเด้อ แดดกำลังออกเนาะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งตากล้องเขา ซอกหน่อสิได้บ่ ได้บ่ตากล้อง ได้ ได้อะ อะลู ตากล้องเห็นหน่อใหญ่ๆ เลยทุกคน นี่ เด้อ อะลูลูลู ใหญ่เนาะ อะลู เบิ่ง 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 นี่ทุกคน ตากล้องเห็นเด้อตัวนี้นี่ ตากล้องขี้เกียจเห็นเนาะทุกคน ตากล้องขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งต่อ เบิ่งเอื้อยต่อเนาะ นี่ อันนี้คือยังบ่เห็นเทื่อ
มาละ
เดี๋ยวไปเบิ่งอาม่า อาม่าก็บ่เห็น อาม่าว่าบ่ออก ว่าหน่อบ่ออกสิเนาะ นี่ เฮาซอกหน่อ เฮาจะขุดแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่ออกเทื่อ ยังบ่พ้นหน้าดินมาเทื่อ เฮาจึงต้องขุดอยู่ในดินเนาะทุกคน โอ้ เห็นอ่ะ เห็นแล้ว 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 นี่ อาม่าเห็น อาม่าขุดไปเลย นี่ ใหญ่ได้ทุกคน นี่
โมจิ
นี่ ได้หลายอันแล้วได้อาม่านี่ นี่ ขุดต่อ ขุดต่อ เดี๋ยวนี้ตากล้องของเฮาก็เห็นอีกแล้วเนาะ อยู่ไสตากล้อง อยู่ไส
นี่
อันนี้อะ อ้าว นี่เนาะ เห็นจะได้บ่ฮู้เนาะ ขุดเลย ขุดไปเลย เห็นอยู่ไส อาลู นี่ทุกคน นี่ ออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิให้ตากล้องมาขุด สิให้ตากล้องขุดเนาะ ตัวนี้เป็นของแม่ตากล้องเด้อ แม่ตากล้องเห็นเนาะ ตัวนี้น่ะ มันพ้นหน้าดินมาแล้วเนาะทุกคน โอ้ย คันว่ามันพ้นหน้าดินมาแบบนี้แล้วนี่ เฮาปลดเกิบแล้วกะซอกก็ เฮาจะเหยียบถึกจะนี่เนาะ แล้วกะซอกเห็นหน่อง่ายเด้อทุกคนเด้อ หน่อเด้อ แม่ตากล้องนี่ซอกหน่อเห็นได้ แม่ตากล้องกับอาม่านี่ซอกเก่งเนาะ ตากล้องกับเฮานี่บ่ค่อยเห็น เห็นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเห็นหลายเนาะ ตากล้องขุดไปเลย
เอ้า
โอ้ บ่ดีเอาละกะ
ดี
ดีอยู่ ดีอยู่ นี่ ใส่ถุงเลย ตากล้องยิ้ม ตากล้อง ฮิฮิ จะนี่ละ <laughs> ขุดต่อ ขุดต่อ
บ่มีเลย
บ่มีแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้แม่ตากล้องก็เห็นอีกแล้วเนาะ มื้อนี้คือสิได้เต็มถุงแล้วแหละเนาะนี่ เฮ้ย เห็นหลาย เห็นหลาย ขุดเลย ตัดเลยนะ นี่ นี่
เออ อันนี้มันเอาไว้นะ
เออ แม่ตากล้องว่าเห็นหน่อใหญ่เนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันเลย นี่ นี่เนาะ แม่ตากล้องเห็นเด้อตัวนี้เด้อ นี่ พ้นหน้าดินมาแล้วเนาะ ตัวนี้คือสิใหญ่แล้วเนาะ ทางในมัน เดี๋ยวเฮาสิลองขุดเบิ่งเด้อ สิลองขุดเบิ่งเด้อ นี่ เดี๋ยวนี้แม่ตากล้องก็สิขุดแล้วเนาะ เฮายังซอกบ่เห็นเลยเนาะทุกคน ตอนมาทำอิดนี่เห็นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่เห็นแล้วเนาะ อาม่ากับแม่ตากล้องนี่เห็น นี่เฮาสิได้ สิให้ขุดตัวนี้อีก สิเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะ สิใหญ่บ่เนาะตัวนี้แน่
เยอะนะ
เยอะคืนแล้วเนาะ โอ้ ใหญ่ได้ทุกคน ตัวนี้เป็นจะนี่นี่มันจะแซ่บเนาะทุกคนเนาะ มีบ่อนกินหลาย นี่ เอาออกมาเบิ่งเลย นี่ นี่เนาะ แซ่บเด้อตัวนี้นี่ อร่อยได้ <laughs> นี่เนาะทุกคน คือเฮาขุดเห็นแมงตัวนี้เนาะนี่ แมงมันยังวะ บ่สั่งเอิ้นแมงมันยัง แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่กินได้เนาะ ตัวนี้ก็จะกินได้ แต่ว่ามันบ่มีหลายเนาะ คันว่ามีหลายตัวนี่กินได้เนาะ เอาไปทอดกินจะนี่ก็แซ่บเนาะ ตัวนี้เนาะ มันจะอยู่ในดินเด้อตัวนี้นี่ เฮาขุดหน่อนี่จะมีหลายเนาะอยู่ในดิน แต่ว่าเฮาบ่เอา เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ แล้วก็ยังอยู่ในดินเนาะ บ่ฮู้ชื่อเด้อ แต่ว่าถ้าเอิ้นตามภาษาลาหู่ก็จะเอิ้นว่า สาลาโปจอมาเนาะ แต่ภาษาลาวนี่เขาเอิ้นจะใดบ่ฮู้เนาะ เฮาก็สิถิ่มไว้จะนี่เลย เฮาบ่เอาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะซอกหน่อไปเรื่อยๆ เลย นี่เนาะ ขุดไปเรื่อยๆ บ่เห็นวี่แววเลย บ่เห็นแม้แต่เงาเนาะ หน่อบ่เห็นเลย มีแต่แม่ตากล้องกับอาม่าเนาะเห็นเนี่ย แล้วก็มีตากล้องเห็น นี่ บ่เห็น เดี๋ยวเราก็จะขุดไปเรื่อยๆ เนาะ นี่เนาะ แม่ตากล้องเห็นอีกแล้วเนาะ อู้ นี่เห็นอีกอันนึงแล้วเนาะ เห็นสองอันเลย นี่เห็นบ่ นี่ บ่อนนี้ก็มีอันนึง อยู่นี่ก็มีอันนึงเนาะ เห็นตลอดเลย แม่ตากล้องนี่คือเห็นตลอดเลย นี่ อิจฉาดอก <laughs> อิจฉาคนซอกหน่อเก่ง นี่ค่ะ หน่อหวานหวานเนาะ ตัวนี้เป็นหน่อขม แต่ว่าจะหวานเนาะ อันนี้ยังอยู่ในดินแล้วก็แซ่บ เอาไปแกงกินหรือว่าต้มแล้วก็จ้ำแจ่วก็แซ่บเด้อ ตำแจ่วมะแข่เนาะ แล้วก็จ้ำแจ่วเลย นี่ เฮาก็สิปะไว้บ่อนนี้เนาะ บ่แม่นของเฮาเด้อนี่ คือหน่อขมเนาะ บ่อนที่ว่าบ่มีต้นของมัน มันก็จะออกเด้อทุกคน บ่อนที่ว่าบ่มีต้นมัน มันก็จะออกเนาะ เพราะว่าฮากของมันเนี่ยไปทั่วๆ เลย อู้ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ อาลูลู เห็นอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ โอ้ เก่ง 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 อาลู
太热了啊，那啥子你看有一块多有。
เขาเจ้ามาซอกนำเนาะ เพราะว่าเฮาขุดหมดแล้วสิ อาลู
งานะดูดูข้างนอกนี่ดูเนี่ยนะมั่งเนี่ย
นี่
งามือแค่เนาะ นี่คือมั่งไง
พากันมาขุดหน่อ
ดูเขาได้งานในดูจีกับมาจ้ะ
เนาะ
มาพี่จีได้ด้วยบาโดเนี่ยหัวตกลาเนี่ย 他把大家嘛，这是马老你嘛。
เออ ตัดเลยเด้อ อาลู
อาลู ใหญ่นี่เลย
อาลู อาลู ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ทุกคนนี่ อาลู โคตรใหญ่เลยเนาะตัวนี้ เอาตากล้องใส่ถุงอ่ะ โอ้ย แม่ตากล้องนี่หาหน่อเก่งได้ทุกคน อันนี้จะเป็นชาวบ้านเนาะ คนบ้านเดียวได้อตัวนี้ คนนี้นะ เดี๋ยวเราก็สิให้แม่ตากล้องขุดไปเนาะ
别摸来的，别摸来的，你别摸来，弄哪太不了？
<laughs> ม่วนหลายเนาะทุกคน มากันหลายคน
嘿，你妈
โอ้ เห็นอีกแล้ว
都
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วนี่
<laughs>
นี่
โอ้ย
อยู่ลุ่มคอกไม้เนาะตัวนี้เนาะ
ดูก็อันนี้อยากให้งานอยากน้อยดู
บ่อนนี้คือบ่มีต้นของมันเด้อ แล้วก็เฮาบ่คิดว่ามันสิมี แต่ว่ามันก็มีเนาะ
对对对对。
อาลู
对对对，走走走，对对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 ，对，走走走，对。
อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง
走走走，你喂嘛，走走，
ตูแม่นหยัง อันนี้ตูแม่นหยัง
啊，这个你们做了开，做了开门的你们。
อันนี้ตูแม่นหยัง เบิ่ง
บ่ฮู้นะ
เบิ่งดีๆ เบิ่ง
老板五姐。
อยู่ในน้ำนะ
อันนี้มันเป็นตูอยู่ในน้ำเนาะ แต่เฮาบ่ซ่างเอิ้นนะ เบิ่งตากล้อง อาลู
啊，我别好用你
มันบ่กัดเฮาอะ
บ่ มึงจับละ
อันนี้บ่กัดเฮาเนาะ
มึงจับไว้แล้ว มึง
จับเบิ่งเด้อ นี่ ตูมันอ่อนๆ เนาะทุกคน นี่
หน่อยบ่หน่อยนี่
ตูมันยังบ่ฮู้เนาะ น่าฮักหลายเด้อ นี่ อันตัวมันจะคล้ายๆ คือกับงูเด้อ มันมีเกล็ดเนาะ เกล็ด นี่มันสิหนีแล้ว สิเอากลับไปเฮือนเนาะตัวนี้นี่ ให้ตากล้องจับไว้เด้อ จับแฮงบ่ได้เด้อ จับแฮงนี่หางมันสิขาดเนาะ เดี๋ยว นี่ทุกคน อันนี้ตัวนี้เนาะ เฮาบ่ซ่างเอิ้นเด้อ มันเป็นคล้ายๆ คือตุ๊กแคเนาะ ตุ๊กแค อันนี้เฮาสิเอากลับไปเลี้ยงเด้อ อันได้ยินเอื้อยเว้านี่ ตัวนี้จะใหญ่ จะใหญ่ได้เนาะ เวลามันใหญ่มาจะใหญ่เนาะตัวนี้นะ ตัวมันยังบ่ฮู้เนาะ สิเอากลับไปเลี้ยง เพราะว่ามันอยู่ตัวคนเดียวเนาะ บ่ฮู้ว่าแม่มันไปไส สิเอากลับไปเลี้ยงเนาะทุกคน นี่ ไอ้ อ้อย อ้อย นี่เลย ตากล้องปิดไหม ตากล้องปิดอันนี้
นี่ก็
นี่มันอยู่ทางในเด้อทุกคน ตัวน้อยๆ เนาะ ตัวแมงน้อยๆ ตัวมันยังบ่ฮู้เนาะ ส่ำนิ้วก้อยนี่แหละ ให้ตากล้องปิดฮูไว้ เอากลับเฮือนเด้อ แล้วก็ใส่ถุง เห็นอีกแล้วนี่ นี่ นี่ นี่
哎，这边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 。
อาลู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  เห็นหลายสุด นี่ เห็นอันหนึ่งแล้ว สองอัน สามอันไปเลย นี่ แม่ตากล้องโคตรเก่งเลยเนาะ ซอกหน่อนี่
<laughs>
นี่ เฮาละซอกบ่เห็นจักอัน แม่ตากล้องนี่ซอกเห็นแท้เห็นว่า นี่สิให้เบิ่ง นี่สิให้เบิ่งเด้อ นี่เนาะ หน่อ แล้วก็มีอยู่หั่นอีกอันหนึ่ง เห็นบ่ นี่ นี่ ใหญ่ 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 โอ้ กินบ่หมดเลยมื้อนี้ นี่ทุกคน ใส่บ่งเลยเนาะ นี่ตากล้องอะ โอ้ ตากล้อง แม่ซอกหน่อว่าเก่งๆ ตากล้องคือซอกบ่ได้จักอัน <laughs> เฮาละซอกบ่ได้ ใส่ถุงไปเลย ตุ้มแมงดู ตัวนี้เฮาเห็นเด้อ บ่อนแม่ตากล้องขุดเนาะ แต่ว่าเราบ่เห็น เฮาเห็น <laughs> ดีใจแฮง เบิ่งเด้อนี่ อันนี้เฮาเห็นเนาะทุกคน บ่ใหญ่หลาย นี่เพิ่นเห็นแล้ว เบิ่ง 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 ถ่ายรูปเด้อ โอ้ นี่เห็นหลายอันเลยเนาะทุกคน เห็นอันนี้อันนึง แล้วก็อยู่นี่อันนึง อยู่หั่นสองอันเนาะ ฝาแฝดเด้อ มีทั้งสี่อันออกบ่อนเดียวกันหมดเลยเนาะ โอ้ เบิ่งเด้อ นี่ฝาแฝดเนาะ หน่อแฝด เฮาก็สิให้เจ้าของเขาขุดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพี่น้องกันเด้อ เป็นพี่เป็นน้องของเฮาเนาะ ตากล้องนี่บ่เห็นเลย เดี๋ยวเฮาสิมาขุดหน่อของเฮากัน นี่ ขุดไปเลย โดนๆ เห็นอันเดียว เออ ไอ ได้แล้ว ได้แล้วเด้อ เออ เออ นี่ นี่ ตัดบ่งามเนาะ เฮาตัดเข้าอยู่สิ้นมันหลายโพด น้อยเนาะ แนวใดก็เอาไป นี่ ได้หลายแหละ ได้หลายอะ เบิ่ง เบิ่งดู โอ้ ได้หลายแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นต่อ นี่ อันนี้เป็นต้นผักกูดเนาะ แต่ว่าบ่แม่นผักกูดเฮากินเด้ออันนี้ ผักกูดจะนี่เฮาจะบ่กินเนาะ มันจะใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ขึ้นไปเลยเนาะ นี่ คันว่าเอาไปปลูกอยู่หน้าเฮือนนี่งามเนาะ ตัวนี้เนาะ งามเด้อ ไปเบิ่งแม่ตากล้องกัน ซอกหน่อโคตรเก่งเลยเนาะ นี่ นี่ทุกคน แล้วก็เฮาเห็นหมากไม้เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหมากไม้แม่นหยังน่ะนี่ กินเนาะตัวนี้นี่ ตัวใหญ่นี่จะกินเนาะ แต่อันนี้เป็นตัวน้อยเฮาบ่กิน เป็นตัวปลอมเนาะ มันจะมีหมากไข่คือกับตัวนี้อีก แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวปลอม เป็นตัวน้อย นี่มันมีเรียนขึ้นไปแบบนี้เลยเนาะ นี่ มันจะมีหมากอยู่ต้นเด้อตัวนี้นะ นี่ บรรยากาศในป่าเนาะ เย็น เย็น เย็นสบาย นี่ทุกคน โอ้ เฮาเห็นหน่อหวายทุกคน หน่อหวายเนาะทุกคนเนาะ อันนี้บ่เอาอ่ะ อันนี้ กินได้ไหมนะ ตัดเนาะ อันนี้กินแน่เด้อ ตัดอันนี้ให้แน่เด้อ เฮาสิให้อาม่าเฮาตัดเนาะ แซ่บได้ทุกคน หวายเนาะ หวายตัวนี้จะแซ่บเนาะทุกคน เอาไปแกง เอาไปเผากินก็แซ่บเนาะทุกคน เผาจ้ำแจ่วนี่โคตรแซ่บเลยเนาะ นี่อาม่าของเฮาก็กำลังตัด แล้วก็เวลาเฮาตัดน่ะหวายนี่เฮาต้องระวังเด้อ เพราะว่ามันมีหนามหลายๆนะทุกคนนี่ มีหนามหลายเด้อ เวลาเพิ่นเอาไปขายอยู่ตลาดก็บ่ท่าต่อราคาหลายเนาะ เพราะว่าเฮาไปเอามันก็ยากอยู่แล้วเนาะ ได้ขึ้นภูขึ้นผา แล้วก็ตอนเอามันก็ลำบากอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีหนามเด้ ต้องระวังเนาะ บ่ต่อราคาหลายก็ได้เองเนาะ
มาเราตามหอมใหญ่
โอ้ โลตาเห็นเนาะ โลตา ตากล้องเห็น
โอ้ อาจจะตึกเจ๊ๆ เนี่ย
โอ้ กินได้อยู่ กินได้อยู่ นี่ โอเค ใส่ถุงเลย อาม่าเขาตัดให้เนาะ หน่อหวายเด้อ หวายเนาะ ตากล้องเห็นอีกแล้ว หน่อแฝด <laughs> หน่อฝาแฝดน้อยๆ เนาะ นี่
ตัวนี้
ใหญ่ตี้ตัวนี้เนาะ มีแบบลายๆ แต่ว่ามันน้อยเนาะทุกคนเนาะ นี่ ใหญ่อะ
น้อย
ตัวน้อยๆ น้อยๆ เลย แต่ก็กินได้คำหนึ่ง ตากล้องดีใจหลาย
นี่
เห็นหน่ออีกแล้วบ่อยู่นี่ เฮาละบ่เห็นจักอันเลย บ่เห็นเนาะ นี่เขาเจ้าก็พากันซอกหน่อเนาะ ผู้ใดก็ว่าสิเอาเต็มถุง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนอะ นี่ อากาศดีดีเนาะทุกคน เย็นดี เฮาเดี๋ยวนี้นี่มีประมาณห้าคนแล้วเนาะอยู่เทิงนี่ แล้วก็มีอยู่ลุ่มอีก อยู่พุ้นก็มีอีกผู้หนึ่งสองคนเนาะ มาซอกหน่อ พากันมาซอกหน่อเนาะ นี่ โอเคล่ะทุกคนเนาะ หลังจากที่เฮาซอกหน่อไปได้ 3 ชั่วโมง ฮู้ 2 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็เฮาก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะ แล้วตากล้องกับเฮานี่สิกลับก่อนเนาะ เพราะว่าเฮามีเวียกอยู่เฮือนเนาะ ส่ำนี้เฮาก็พอกินแล้ว สำหรับคาบสวยกับคาบแลงของเฮาในมื้อนี้เนาะ เฮาก็พอกินแล้วเนาะ เหลือกินแล้ว เฮาก็สิเอาส่ำนี้เนาะกลับเฮือน แล้วก็สิเอาหวายอันนี้อันหนึ่งเนาะ เห็นหวายอันหนึ่ง แล้วก็มีตัวแมงน้อยๆ เนาะ เฮาก็สิเอากลับไปเลี้ยงนำเนาะ เพราะว่ามันน่าฮักเนาะทุกคน นี่ น่าฮักเนาะทุกคน เป็นตัวแมงน้อยๆ เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นตัวแม่นหยังเนาะ สิเอากลับไปเลี้ยงนำ เพราะว่ามันบ่กัดเฮาเนาะ มันน่าฮัก เฮาสิเอากลับไปให้คำวันเบิ่งเนาะ ว่าแม่นโตแม่นหยังแท้เนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยกับคำวันผลิตคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย